สวัสดีครับ ผมสินธพอินทรัตน์นายกอบตท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ ผมอยู่กับอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธันวลัยจิรันดร แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรภาพัฒนาครับ ทั้งสองท่านเนี่ย เป็นอาจารย์คณะ ศิลปศาสตร์ และก็คณะบริหารธุรกิจมทรศรีวิชัยสงขลานะครับ ผมมีหน้าที่ที่จะต้องเรียกว่าต้องรักษาทรัพยากรท้องถิ่น คือเห็ดแครงไว้อยู่คู่กับชุมชนท่าข้าม และต่อมาเนี่ยอาจารย์ทั้งสองท่านที่คุยกับผมเนี่ย ท่านเอาเห็ดแครงไปทำอะไรเดี๋ยวอาจารย์ธันวลัยท่าน ช่วยบอกต่อได้ไหมครับ
โอเคค่ะ ด้วยความที่เห็ดแครงอะค่ะ เราก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าในส่วนของเห็ดแครงอะมันก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านของภาคใต้ แล้วก็เราก็รับรู้กันอยู่ว่ามันเป็นสารอาหารที่มีเป็นอาหารที่มีสารอาหารค่อนข้างเยอะ แต่ขณะเดียวกันนะคะในเห็ดแครงอะมันจะมีสารสำคัญอยู่หนึ่งอย่าง ซึ่งเราเรียกเขาว่าเบต้ากลูแคนหรือชิโซฟิแลนทีนี้หน้าที่ของเราอะเราอยากให้ ผลิตภัณฑ์ของเราหรือว่าเห็ดแครงของเราอะพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแทนที่ว่าจะทานอย่างเดียว เราก็จะเอามาเป็นสารที่อยู่ในเวชสำอาง หรือในเครื่องสำอางของเราอะค่ะ ในที่นี้ค่ะ เราก็เลยสกัดสารเบต้ากลูแคนจากเห็ดแครงอะเอามาใส่ในเซรั่มเซรั่มตัวนี้ค่ะ มันจะช่วย ให้ ผิวเราอะค่อนข้างจะเด้งกระชับ ฟื้นฟูคอลลาเจนขึ้นมาได้ ในขณะเดียวกันในส่วนของ hand cream ตัวนี้เราก็จะใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว เพราะว่าในยุคโควิดเราต้องล้างมือกันบ่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญของตัวเห็ดแครงที่อยู่ใน ผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะ ทีนี้ในส่วนของการตลาด
ครับ
ในส่วนของการตลาดอันนี้ต้องให้อาจารย์วรภาช่วยในการ อธิบายนะคะ
เรียกว่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับดร.วรภาท่านว่าไงครับ
ค่ะ ในส่วนของทั้งสองอย่างนะคะเป็นทั้งในตัวเซรั่มบำรุงผิวนะคะแล้วก็ในส่วนของ hand cream เนี่ยมันเป็นการตอบโจทย์ในลักษณะของกระแส การแพ้ง่ายหรือแม้กระทั่งการเกี่ยวกับมลภาวะเป็นพิษต่างๆแต่เห็ดแครงตัวนี้เนี่ยนะคะมันเกิดจากสารสกัดจากธรรมชาติมันจึงเป็นการตอบโจทย์ให้กับลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ไม่ต้องการสารเคมีมากแต่ต้องการความนุ่มและก็สารที่เกิดจากธรรมชาติที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับผิวหนังดังนั้นเนี่ยจึงจัดว่าเป็นโอกาสในการขับเคลื่อนเห็ดแครงซึ่งเป็นทรัพยากรในท้องถิ่นนะคะเข้าสู่ยกระดับเข้าสู่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานตัวหนึ่งค่ะ
ครับก็ถือว่า เห็ดแครงนะครับสามารถทำวิจัยโดยอาจารย์ธันวลัยอาจารย์วรภานะครับแล้วก็ทีม ลูกๆนักศึกษาด้วยนะครับที่ทำให้ ความก้าวหน้าของเห็ดแครงวันนี้ไปต่อ แล้วก็ฝากไว้กับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านเลยนะครับ ยอดเยี่ยมเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้ผม เข้ารายการด้วยเสียงของท่านนายกสินธพ อินทรัตน์นะครับนายกอบต.ท่าข้าม อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เรื่องของการ ต่อยอดนะครับ เรื่องของการ แปรรูป นะครับแปรรูป ต่อยอด พัฒนา เห็ดแครง นะครับ สารสกัด จากเห็ดแครง นำมาทำเป็น เครื่องสำอางนะครับนำมาทำเป็น เซรั่มนะครับ ไปคุยกับท่าน นายกสินธพอินทรัตน์นะครับนายกอบต.ท่าข้ามนะครับมา ขยายผลกันต่อจากคลิปเมื่อสักครู่นะครับท่านผู้ฟังครับท่านนายกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิชาญครับท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเลยครับ
ครับ เห็ดแครงท่าข้ามนะครับต่อยอดมาเป็นนวัตกรรม มาเป็นเซรั่มบำรุงผิวท่านนายกเล่าให้ฟังหน่อยนะครับวันนี้สถานการณ์ของเห็ดแครงท่าข้ามเป็นอย่างไรบ้างนะครับในส่วนของการผลิตในส่วนของการตลาดนะครับในส่วนของการต่อยอดพัฒนานะครับทั้ง3ส่วนนะท่านนายกครับเชิญครับ
ครับ เมื่อ10 กว่าปีมานะครับ ผมเนี่ยตั้งใจจะเรียกว่าฟื้นทรัพยากรท้องถิ่น เรื่องเห็ดแครงซึ่งเป็นเห็ดแครงเรากินตั้งแต่เด็กๆนะครับ หลังจากเข้าร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช แล้วนะครับผมก็ เรียกว่าให้ความสำคัญมากขึ้น เมื่อเข้าร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในสมเด็จพระเทพแล้ว เราก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวและศึกษา เป็นเรียกว่าเป็นกระบวนการค่อนข้างละเอียดมาก หลังจากนั้นนะครับก็ โดยเฉพาะ เมื่อศึกษาเรื่องเห็ดแครงแล้วก็ชวนชาวบ้านเพาะโรงเรือนเห็ดแครง แล้วก็ชวนกระบวนการตั้งแต่ เอาเห็ดแครงมาเอาเชื้อเห็ดแครงคือดอกเห็ดแครงเมล็ดเห็ดแครงเนี่ยที่เป็นเชื้อเนี่ยครับแล้วก็ ให้ชาวบ้านไปเรียนรู้จากหลายๆที่นะครับไม่ว่าที่สุราษฎร์ธานีก็ตาม หรือ ที่กลุ่มที่ผลิตเห็ดแครงที่จะนะก็ตามหรือหลายๆที่นะครับ ชาวบ้านก็ส่วนหนึ่งก็พอทำได้แต่ว่าค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ทำโรงเรือนให้ชาวบ้าน ตามหมู่บ้านต่างๆประมาณ 2-3 หมู่บ้านแล้วก็ขับเคลื่อน ขายเห็ดแครงนะครับ กินแล้วเขาขายด้วยปลูกแล้วก็ขายด้วย พอขายแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับเราก็ได้เห็นภาพรวมว่า เมื่อขายได้นะครับถ้าเหลือเนี่ยจะทำยังไงนะครับก็เลยประสานกับสำนัก นวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีซึ่งนำทีมโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วราพงษ์บุญช่วยแทนนะครับ ท่านเป็นผอ.สำนัก นวัตกรรมของมทรศรีวิชัยสงขลา ท่านส่งนักวิจัย ที่ชื่อว่า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธันวัฒน์ไลจิรันดรท่านอยู่คณะศิลปศาสตร์แล้วก็ทั้งทีมเลยนะครับ พร้อมด้วยการตลาดว่าถ้าผลิตเซรั่มได้เนี่ยนะครับจะทำยังไงก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วราภาพัฒนาท่านเป็นอาจารย์คณะบริหารธุรกิจมาร่วมทำวิจัยเมื่อประมาณสัก 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ พอทำวิจัยเสร็จนะครับ ได้สารสกัดเบต้ากลูแคนจากเห็ดแครง นะครับแล้วก็สารสกัดเนี่ยถ้าเรารู้จักเห็ดแครงนึกถึงท่านผู้ฟังทางบ้านนึกถึง ปั๊มเชลก็แล้วกันปั๊มเชลนี้สัญลักษณ์คือเห็ด เป็นเห็ดแครงเป็นเหมือนเห็ดแครงเลยเห็ดแครงก็ดอกอย่างนั้นนะครับ เมื่อได้สารสกัดนะครับอาจารย์ก็ทำวิจัย เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ ขณะที่ทำวิจัยตอนนั้นผมก็ส่งเห็ดแครงเป็นนวัตกรรมท้องถิ่นเมื่อปี 65ได้รับรางวัลระดับประเทศมาประมาณเกือบ2 ล้านนะครับ1,800,000โดยชาวบ้านเป็นพระเอกเลยครับ อบต.นี่เป็นนางเอก พระเอกอยู่ที่ชาวบ้านเพราะชาวบ้านทำจริงแล้วก็ขายจริง ก็ได้รับรางวัลเมื่อปี 65แล้วก็อาจารย์ก็เมื่อ ทำสารสกัดเซรั่มบำรุงผิวเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ผมคนหนึ่งแล้วก็ นักศึกษามหาวิทยาลัยมทรศรีวิชัยก็ส่วนหนึ่ง เรียกว่าเป็นคนใช้เซรั่มนะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ เมื่อมีเซรั่มเกิดขึ้นแล้วนะครับ ทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นลบ รอยริ้วที่หมองคล้ำด้วยใบหน้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำให้ผิวเนียนมากขึ้น เรื่องสารสกัดเห็ดแครงเนี่ยนอกจากนี้มทรศรีวิชัยได้รับรางวัลเหรียญทองจากแคนาดา เป็นองค์กรที่เขาเรียกสั้นๆว่า ICANN นะครับแคนาดาเมื่อปีที่แล้ว 2023 คือ 2566 นะครับได้รับรางวัลระดับประเทศมาภาษาอังกฤษเนี่ย Organization ระดับ International ว่างั้นนะครับ ก็อาจารย์มาทำเซรั่มเห็ดแครง เมื่อทำเซรั่มเห็ดแครงเนี่ยผมในฐานะที่ทำโครงการ อนุรักษ์พันธุกรรมพืชในสมเด็จพระเทพเนี่ยท่านพระองค์ท่านก็อยากจะให้องค์กรท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับที่เราเข้าร่วมประมาณสัก300องค์กรท้องถิ่น แต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีทรัพยากรท้องถิ่นที่ดีเด่น เห็ดแครงเนี่ยเป็นทรัพยากรท้องถิ่นที่เป็นไฮไลท์ของอบต.ท่าข้ามแล้วก็มีทำอาหารทั้งหวานทั้งคาวได้ประมาณสัก30 ชนิดนะครับตั้งแต่ คั่วเผ็ดเห็ดแครงเนี่ยอร่อยมากแกงสมรมเห็ดแครงนะครับทำน้ำยาขนมจีนเห็ดแครง แล้วก็เราเอาเห็ดแครงเนี่ยไปทำ ไปพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ที่บริษัทกลางของกระทรวงเกษตรอยู่ที่สำนักวิจัย9ที่คหง แล้วก็คณะอุตสาหกรรมเกษตรของมอเนี่ยบอกว่ามีสารต้านมะเร็งสูงมากนะครับ เลยประมวลภาพรวม ก็เป็นไฮไลท์ ในการทำเห็ดแครงเป็นขนมเป็นอาหารทุกชนิดและก็สุดท้ายเนี่ย ไป ทำสารสกัด เบต้ากลูแคน ที่ อาจารย์ธันวลัยจิรันดรท่านเป็น นักวิทยาศาสตร์อยู่คณะศิลปศาสตร์ท่านเป็น ทำวิจัยเรื่องนี้ก็ทำวิจัยเสร็จ ผมก็เลยเกริ่นกับอาจารย์เมื่อวานนะคุยกับอาจารย์ที่มทรศรีวิชัยบอกว่าทางนั้นเราก็ น่าจะขายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็ยังไม่ขายครับแต่ว่าเกริ่นใน Facebook เกริ่นในไลน์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะในไลน์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาผมก็เกริ่นไปแล้วก็ถือนั้นเป็นความดีความงามของการทำโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชครับคุณวิชาญครับ
ครับผม ท่านนายกสินธพครับ กำหนดการหรือว่าที่จะวางขายเรื่องของเซรั่มเนี่ยมีกำหนดการเรื่องของการตลาดไหมครับว่าเราจะขายให้ใครเราจะวางที่ไหนหรือว่าเราจะ ขายให้กับเอเย่นใหญ่ไปเลยหรือว่าจะขายยังไงครับท่านนายกครับ
คุยกับอาจารย์เนี่ย คุยจริงๆแล้วผมนัดคุยอาจารย์ผู้วิจัยก่อนแต่ว่าคุยกับผอ.สำนักวิจัยนวัตกรรมของมทรอีกครั้งหนึ่งคือผู้ช่วยศาสตราจารย์วราพงษ์บุญช่วยแทนเนี่ย ท่านบอกว่าเดี๋ยว ต้องคุยกับทีมมทรศรีวิชัยให้เรียบร้อยก่อนหลังจากนั้นก็วางการตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไม่ยุติว่าเราจะวางขายยังไงใครเป็นผู้รับช่วงต่อนะครับอันนั้นก็ เดี๋ยวประกาศไปทางสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งครับคุณวิจารณ์ครับ
ครับผมท่านนายกครับวันที่ 17 นะครับ เมษายนนี้เนี่ยอบต.ท่าข้ามจะเป็นเจ้าภาพ เลี้ยงน้ำชานะครับตอนเช้าเนี่ยเห็นเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เชิญส่วนต่างๆด้วยเนี่ยกิจกรรมวันที่ 17เป็นอย่างไรที่มาที่ไปเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังหน่อยครับท่านนายกครับ
ที่มาที่ไปเดิมเจียท่านนายกไพเจน มากสุวรรณนะครับท่านเห็นว่าท่านจะหมดวาระในปลายปีนี้ทีนี้ท่านจะขอบคุณหน่วยงานโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรที่ให้ความร่วมมือกับอบจ.สงขลาท่านจัดครั้งแรกที่บ้านศรัทธา ที่บ้านศรัทธาพลเอกเปรมนะครับเป็นจุดปฐมฤกษ์ในการขอบคุณแล้วก็ม.ทักษิณเป็นครั้งที่สองท่าน อธิการบดีท่านม.ทักษิณท่านไปจัดที่สถาบันทักษิณคดีศึกษาเกาะยอนะครับ ไปดูวัฒนธรรมที่สถาบันเป็นพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยา แล้วก็นัดพบปะในเมื่อเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็เดือนถัดมาเนี่ย ผมก็รับปากกับผู้อำนวยการสถาบันทักษิณศึกษาว่าถ้างั้นคนชวนพี่น้องประชาชน ที่ไปเยี่ยมหน่วยงานสานสัมพันธ์เนี่ยไปเยี่ยมอบต.ท่าข้ามก็เป็นที่มาที่ไป เชิญท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดสงขลาแล้วก็ทีมที่ปรึกษาผู้ว่าแล้วก็ท่านสส สมยศแล้วก็ท่านนายอำเภอหาดใหญ่มาร่วมกินน้ำชา ที่อบต.ท่าข้ามด้วยกันครับ ประมาณนี้ครับ
ครับผม ครับผมนะครับกิจกรรมอาจจะเริ่มตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่หรือว่า
7 โมงเช้าครับ
คนนอกเนี่ยมีใครไป ตั้งแต่
แต่7 โมงเช้าเลยครับหัวเช้าเลยครับคุณวิชาญครับหัวเช้าถึง 8:30อาจจะเลยไปถึง9
ครับ
โมงเช้าครับของวันพุธที่ 17นี้ครับ
ครับ ครับเป็นการกินน้ำชาตอนเช้าจิบน้ำชา
ครับ
ตอนเช้านะครับขอบพระคุณท่านนายกสินธพมากๆครับท่านนายกสินธพครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ ครับสวัสดีครับ